รางวัลใครเลยเมื่อกี้ผู้ว่าว่าไงใครจะตอบให้ทำไง ต้องยกมืออันนี้แค่ไม่ยกมือไปตัวคนเดียวตอนหลังเนี่ยแม่บ้านมหาไทยเขามาแม่บ้านมหาไทยที่ใส่เสื้อกั๊กแบบนี้เขามีหัวหน้าอยู่คน
นายนภัสสร สุวรรณประทีป
แล้วไปสอนตัวมาที่เอาไปรับรางวัลอันนี้ตอบชื่อถูกอันนี้ได้รางวัลแล้ว ไม่เอานะให้คนที่ยังไม่ได้รับรางวัลเราเป็นคนไทยเรามีพื้นดินเป็นของเราเอง นอกจากนั้นมีอะไรต่อตัวช่วยต่อนะ
สัญลักษณ์ความเป็นไทย
สัญลักษณ์ของความเป็นไทยไปรับรางวัลครับ เรียบร้อยจูงไปเลยเหมือนกันเอานิ้วก้อยขึ้นมานิดเดียวมองไปข้างหน้าที่กล้องนู้นเรามาทำสัญญากัน ว่าเราจะยาเสพติด นะเก่ง นะครับคุณครู ตอนนี้ผอ.ทางการก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะกิจกรรมเนี้ยที่ทำมาว่าไปดู หรือว่าเรามีทิศทางการพัฒนาอย่างไรนะรวมแผนแรกมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นหลักประกันแผนที่จะ
ก็จะมีป.1 ป.2 จะมีชั้นเล็กๆค่ะ
มาตั้งทำมาตั้งแต่ปี 63 แล้ว แต่เราหยุดไป